โอเค วันนี้เราจะทำหมูแดดเดียวค่ะ อันนี้ส่วนผสมของเรา อันนี้งาขาวค่ะ พริกไทยดำ กระเทียม น้ำตาลปี๊บ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ นี่ผงชูรสเกลือ ดูกันเลย น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ กระเทียม พริกไทยค่ะ รสดี อันนี้น้ำมันพืชค่ะ เราจะใส่น้ำมันพืช เพราะว่าถ้าไม่ใส่น้ำมันพืชพอหมูแห้งแล้วเนื้อมันจะแห้ง ปกติเราจะใส่น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงาหมด น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ ตาลปี๊บค่ะ อร่อย ทำมาหลายรอบแล้ว
เอ้ยหมดแล้ว ตอนแรกก็จะเอาให้แม่ แม่อย่าทิ้งฝาได้ไหมอ่ะ
อันนี้งาขาว2ช้อนโต๊ะค่ะ ร้อยค่ะ หมู1กิโล โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตากค่ะ อันนี้เราตากแค่2ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราตากนานมันจะแห้งเกินไปค่ะ หมูแดดเดียวหมักพริกไทยดำค่ะ อร่อย ส่วนผสมเดี๋ยวเราจะบอกใน เดี๋ยวเราจะลง ให้ค่ะ ว่ามีอะไรมั่ง เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ลองทำกินดู อร่อย ทำมาหลายรอบแล้ว ปกติจะใส่น้ำมันงาค่ะ แต่น้ำมันงาหมด ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันงา ไม่ใส่น้ำมัน ถ้าเผื่อมันแห้งจะทำให้หมูเราแข็ง ตอนนี้หมูนุ่มอร่อย แต่เราจะตากนาน 1ชั่วโมงเราก็กลับข้าง พอ1ชั่วโมงเราก็เก็บ อร่อย ถ้าเป็นต้องเป็นน้ำมันงายิ่งอร่อยหอม หมู1กิโล ซอสน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนชา งา2ช้อนโต๊ะ รสดี1ช้อนโต๊ะ ผงชูรส1ช้อนชา น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะ กระเทียม2ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆลองทำดูค่ะ อร่อย